เกมเติมคำในช่องว่างอ่านโจทย์และเลือกคำตอบภายในเวลา ห้า วินาที นักกีฬาต้องเคารพจุดๆๆการแข่งขันควรเติมคำมาตรากอกาใดในช่องว่างกอไก่กฎเกณฑ์ขอไข่กติกาคอควายข้อตกลงงองูระเบียบ หมดเวลาข้อที่ถูกคือขอไข่กติกา ข้อที่สองคุณแม่ซื้อผลไม้นานาชนิดจนเต็มอะไร เติมคำมาตราแม่กอกากอไก่เข่งขอไข่ฉลอมคอควายตะกร้างองูถาด หมดเวลาข้อที่ถูกคือตะกร้าเป็นแม่กอกา ข้อที่สามพนักงานต้อนรับจุดๆๆรายการอาหารให้ลูกค้าฟังเติมคำว่าอะไรดีกอไก่บอกขอไข่อ่านคอควายจารนัยงองูอธิบาย หมดเวลาข้อที่ถูกคือคำว่าจารนัย ข้อที่สี่ดวงแก้วของนางเมขลามีแสงจุดๆๆมากเติมคำแม่เกิลลงไปคือกอไก่วับแวมขอไข่วอมแวมคอควายวูบวาบงองูแวววาว หมดเวลาข้อที่ถูกคือแวววาวแม่เกิลนะคะ ข้อที่ห้าคุณแม่ใช้เข็มจุดๆๆหนามที่อยู่ในนิ้วของฉันออกเติมแม่กงอะไรลงไปกอไก่บ่งขอไข่สะกิดคอควายถากงองูเจาะ หมดเวลานะคะข้อที่ถูกก็คือบ่งแม่กง ข้อที่หกครูอธิบายคำเป็นคำตายจนนักเรียนจุดๆๆอะไรคะกอไก่เข้าใจขอไข่แปลกใจคอควายสงสัยงองูระแวง หมดเวลาข้อที่ถูกก็คือ สงสัยนั่นเอง ข้อเจ็ดนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจุดๆๆคู่กรณีให้ยอมความควรเติมคำใดกอไก่ไกล่เกลี่ยขอไข่เจรจาคอควายตัดสินงองูขอร้อง ข้อที่ถูกคือคำว่าไกล่เกลี่ย ข้อที่แปดหอยสวยๆต่างสีสันจุดๆๆอยู่ตามชายหาดเติมคำว่าอะไรดีกอไก่สลักสลาขอไข่แหวกว่ายคอควายเหนอะหนะงองูเรียงราย หมดเวลาข้อที่ถูกก็คือคำว่าเรียงราย ข้อที่เก้าไทยกับจีนต่างมีจุดๆๆต่อกันมาช้านานเติมคำว่าอะไรดีกอไก่ศรัทธาขอไข่เหตุการณ์คอควายมิตรภาพงองูมัญญาต หมดเวลาข้อที่ถูกก็คือคำว่ามิตรภาพ ข้อสิบจงติดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะจุดๆสมรักเป็นศักดิ์ศรีคำว่าอะไรดีกอไก่สามัคคีขอไข่ประเสริฐคอควายอาฆาตงองูภูมิใจ หมดเวลาข้อที่ถูกก็คือประเสริฐ